ท่านผู้ชมครับคุณชนิดาภาเดี๋ยวพาไปดูคลิปวิดีโอคลิปนี้เมื่อช่วงสิ้นเดือนที่ผ่านมาคือมีคุณยายท่านหนึ่งเนี่ยคือขึ้นไปที่โรงพัก
ค่ะ อืม
เพื่อไปขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยช่วยเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ช่วยไล่ผีให้
อ้าว
อ๋อช่วยไล่จะเป็นยังไงเดี๋ยวให้ดูอันนี้ก่อนสังคมออนไลน์เนี่ยหรือ
ค่ะ
Facebook Fanpage ต่างๆเนี่ยมีการแชร์คลิปนี้มาดูคลิปนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่รู้ไหมฮะกำลังช่วยไล่ผีคุณยายวัยเจ็ดสิบปี
อื
หลังจากที่คุณยายเนี่ยเชื่อว่าตัวเองถูกผีเข้านะฮะทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เผยว่าทำไปเพื่อให้คุณยายสบายใจคือไม่ได้มีอิทธิฤทธิ์อะไร
ม ค่ะ ค่ะ อะ
คุณยายมาขอก็จัดให้เพื่อให้คุณยายนั้นสบายใจและถือว่าเป็นการช่วยเหลือประชาชนครับจากกรณีเพจ
ค่ะ
Facebook เพื่อนตำรวจแฟนคลับครับท่านผู้ชมครับมีการโพสต์คลิปวิดีโอคลิปนี้ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายคนได้เห็นแล้วแหละเพราะว่าเนี่ยโอ้โหแชร์กันเยอะมากๆเมื่อช่วงสิ้นเดือนที่ผ่านมา
ค่ะ
ภาพนี้ที่ปรากฏออกมาก็คือมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยกำลังไล่ผีให้คุณยายรายหนึ่งบนโรงพักนะฮะเกิดขึ้นที่สถานีตำรวจภูธรสีคิ้วอำเภอสีคิ้วนี่เองนะฮะพร้อมข้อความว่าตำรวจไทยเฮ็ดได้ทุกอย่างแปลง่ายๆตำรวจไทยทำได้ทุกอย่าง
อืม อา
เพื่อให้ชาวบ้านพ้นจากความทุกข์แล้วก็ติดแฮชแท็กนะฮะเป็นทุกอย่างให้เธอจริงๆ
ค่ะ
แฮชแท็กต่อมาเป็นหมอทำปัดเป่าไล่สิ่งไม่ดีก็มาแล้วก็ยังมีแฮชแท็กเขียนว่าผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนครับก็มีผู้เข้าไปแสดงความคิดเห็นและชื่นชมมีการแชร์ในโลกโซเชียลเป็นจำนวนมากครับ
ค่ะ ซึ่งเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ ผู้สื่อข่าวไปสอบถามร้อยตำรวจเอกสุพัฒน์พงษ์อุทารองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสีคิ้ว
อืม
ซึ่งเป็นนายตำรวจที่อยู่ในคลิปค่ะ เป็นผู้ที่ไล่ผีให้กับคุณยายท่านนี้เนี่ยแหละค่ะ โดยเขาได้เล่าให้ฟังนะคะว่า เมื่อช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา ขณะที่ตนเองเดินทางมาถึงสถานีตำรวจภูธรสีคิ้วเพื่อมาเอาสำนวน มาเจอคุณยายท่านหนึ่งอายุน่าจะประมาณ เจ็ดสิบ ปี
ครับ
นั่งอยู่บริเวณหน้าห้องประชาสัมพันธ์บนโรงพัก ตนก็เลยเข้าไปพูดคุยสอบถามว่าอ้าวคุณยายมาทำอะไร ยายก็ตอบว่ามารอหมอ ตอนนั้นก็งงนิดนึงนะ
อืม
มารอหมออะไร
นั่นสิ
ตนก็เลยบอกยายว่าถ้าจะมาหาหมอเนี่ยต้องไปโรงพยาบาลนะยาย ไม่ใช่มาโรงพักครับ
นะพอบอกไปแบบนั้นยายก็ยังยืนยันนะท่านผู้ชมฮะว่าในโรงพักเนี่ยมีหมอท่านหนึ่งรักษาคุณยายได้นะฮะโรงพยาบาลเนี่ยไม่มีต้องที่นี่เท่านั้นโดยยายบอกว่าตนเองเนี่ยมีอาการปวดศีรษะ และก็บริเวณไหล่นะฮะเนื่องจากเชื่อว่าถูกผีเข้าแล้วก็ไม่ยอมกลับบ้านด้วยครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจท่านนี้เขาบอกว่าตนพยายามติดต่อญาติให้มารับคุณยายแต่ก็ยังไม่สามารถติดต่อได้นะฮะเนื่องจากเนื่องจากว่าคุณยายเนี่ยมีอาการหลงหลงลืมลืมด้วยและมีลักษณะมีความกังวลกับอะไรบางอย่างทางเจ้าหน้าที่ตำรวจท่านนี้ก็บอกว่าไม่รู้จะทำยังไงก็เลยเพื่อช่วยให้คุณยายนะฮะสบายใจนะก็จึงขออนุญาตจับศีรษะและจับหัวไหล่เพื่อปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายทำพิธีไล่ผีให้คุณยายตามคลิปดังกล่าวอ่ะมาฟังเสียงของร้อยตำรวจเอกสุพัฒน์กันดูฮะ
ผมก็ ไปพบคุณยายนะครับซึ่งท่านก็มานั่ง รอที่โรงพัก ซึ่งก็เลยไปสอบถามว่าคุณยายมาอะไรคุณยายก็บอกว่า จะมาหาหมอผมก็เลยว่า หาหมอต้องไปที่โรงพยาบาลไม่ใช่โรงพัก นะครับ คุณยายบอกว่าหมออยู่นี่แหละ ผมก็ไม่รู้ว่าหมออะไรแต่ว่ายายคนนี้ผมจำได้ว่าเคยมาแล้วครั้งหนึ่ง ซึ่งท่านจะจะหลงหลงลืมลืมนะครับ แกเคยมาแจ้งความว่ามีคนทำของใส่แกนะครับทำของใส่แกแล้วก็ ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยว่ามีหมอที่โรงพักช่วยได้ นะครับน่าไม่รู้ว่าเป็นหมออะไรนะครับผมก็เลยไปคุยแกก็เลยว่าอยากให้ผมทำให้ ตอนนั้นผมก็ไม่รู้จะทำไงเพราะว่าก็จะแจ้งให้ลูกหลานมารับนะครับแต่ยังติดต่อลูกหลานไม่ได้แล้วก็แก นะครับแกก็ ไม่อยากกลับนะครับผมก็เลยต้องใช้วิธี นะครับตามคลิปนะครับที่ทุกท่านได้ดูแล้วนะครับ
โดยทางด้านรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสีคิ้วระบุเพิ่มเติมนะคะว่าก่อนหน้านี้ ตนเองเคยช่วยไล่ผีให้คุณยายไปแล้วครั้งหนึ่ง
อืม
เนื่องจากคุณยายเองก็เคยมาแจ้งความว่ามีคนทำของใส่ยายส่วนตนเองเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องคาถาเวทมนต์อะไรเลยแต่ทำการไล่ผีให้คุณยายเนี่ยเพื่อความสบายใจทำเท่าที่ทำได้เพื่อช่วยเหลือประชาชน ซึ่งจากนั้นคุณยายพอทำเสร็จปุ๊บก็กล่าวขอบคุณค่ะแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจท่านนี้ก็พาคุณยายไปส่งที่บ้านนะคะให้ดูให้ลูกหลานเนี่ยดูแลท่านต่อไปนะคะนี่ก็ทำเสร็จแล้วกำลังจะพาคุณยายไปส่ง
โอ้โห เมื่อกี้แอบเห็นด้วยนะฮะมีช่วงจังหวะจับไหล่จับศีรษะคุณยายด้วยนะเป็นเสมือนการเป่ามนต์เลยนะแหมแต่
ค่ะ อ่า
ย้ำอีกครั้งนะท่านผู้ชมฮะตำรวจท่านนี้ไม่ได้มีเวทมนต์คาถาอะไรนะ
ค่ะ
เดี๋ยวพอข่าวออกไปเดี๋ยวชาวบ้านจะแห่กันไปนะฮะต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าแกทำเพื่อความสบายใจให้กับคุณยาย่นะตอนนี้คุณยายก็กลับบ้านแล้วนะฮะ
ใช ค่ะก็โหไหวพริบดีมากเลยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะแก้ปัญหาให้คุณยายได้ทันท่วงที
<laughs> ครับ อืม ก็ดีกว่าไล่คุณยายกลับบ้านเฉยๆนะอืม
ใช่ค่ะ